สวัสดีค่ะ พบกับสาระด้านสุขภาพจากทางร้านประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร นำเสนอโดย วราภรณ์ ตปนิยากร มื้อนี้ขอเว้าเกี่ยวกับเรื่องราวของกาแฟ ซึ่งคนส่วนหลายก็เคยดื่มกาแฟ ในกาแฟนั้นมีสารคาเฟอีนที่มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าหากว่าเราดื่มหลายเกินไปเฮ็ดให้เกิดโทษได้ กลุ่มที่มีสารคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบ หรือว่าซุ่มแซงเดียวกันนั้นมีหลายอย่าง เช่นว่าชา กาแฟ โกโก้ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง ช็อกโกแลต และต้นไม้ที่เกิดอยู่ต่างประเทศ เช่น ต้นกัวรานา เยอร์บามาเต้ บางคนสงสัยว่าเป็นหยังกินกาแฟปริมาณเท่ากัน บางคนก็สดชื่น แต่บางคนใจสั่นมึนหัว เพราะว่าคนเรามีความแตกต่างกัน โดยเฉพาะรหัสพันธุกรรม ซึ่งสิแบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่เผาผลาญคาเฟอีนได้ดี เขาเอิ้นว่า Fast Metabolism สิกินแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เผาผลาญคาเฟอีนได้ช้า เขาเอิ้นว่า Slow Metabolism กินแล้วสิใจสั่น บางคนก็เอิ้นว่าแพ้กาแฟนั่นเอง เราควรดื่มกาแฟมื้อละจักแก้ว ดีที่สุดคือมื้อละ1แก้ว บ่เกิน2แก้วกาแฟ หรือว่าบ่เกิน200มิลลิกรัมต่อมื้อ ในกาแฟเอสเปรสโซ่ ลาเต้ คาปูชิโน่ เนสกาแฟ ก็สิมีปริมาณของคาเฟอีนใกล้เคียงกัน ซึ่งประโยชน์ของกาแฟดำ แปลว่ากาแฟที่บ่ได้ใส่น้ำตาล และบ่ใส่เนยเทียม บางคนก็เอิ้นว่าคอฟฟี่เมทนั่นล่ะ กาแฟดำมีประโยชน์หลายอย่าง การชะลอวัย เพราะว่าในกาแฟนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถนำมาผสมในเครื่องสำอางได้ ในเมล็ดกาแฟมีวิตามินบี โฟลิกแอซิด แมงกานีส โพแทสเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส ส่งผลต่อสมอง เพราะว่าคาเฟอีนสิไปกระตุ้นสมองให้หลั่งสารโดปามีน สิเฮ็ดให้เรามีความรู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย อารมณ์ดี มีความสุข คิดงานได้ ความจำดี ถ้าหากว่าคาเฟอีนนำไปผสมกับเครื่องดื่มในวงการธุรกิจเขาเอิ้นว่าเครื่องดื่มชูกำลัง คาเฟอีนส่งผลต่อระบบการไหลเวียนโลหิต สิไปกระตุ้นการหลั่งของสารอะดรีนาลีนเฮ็ดให้กล้ามเนื้อเราตื่นโต พร้อมในการทำงาน ในคนอดนอนหรือว่าคนนอนบ่อิ่มมักสิดื่มกาแฟเพื่อให้เจ้าของตื่นตัว บ่ง่วงและคลายความอ่อนล้า บางคนใช้กาแฟลดน้ำหนัก เพราะว่าคาเฟอีนนั้นเพิ่มการเผาผลาญไขมัน และเพิ่มการหลั่งของน้ำย่อย เฮ็ดให้การย่อยอาหารดีขึ้น ในทางการแพทย์ใช้คาเฟอีนผสมกับเออร์กอต รักษาโรคไมเกรน เช่นว่ายาคาเฟอกอต โพลีกอต ทาฟาโก และกระตุ้นสมองให้ฟื้นโตเร็วขึ้น ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ โรคสมองเสื่อมและพาร์กินสัน ในงานวิจัยหลายแห่งก็บอกว่าคาเฟอีนลดโอกาสการเป็นมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งช่องปาก มะเร็งลำไส้ มะเร็งมดลูก มะเร็งต่อมลูกหมาก และลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจและโรคเบาหวาน เนื่องจากว่าคาเฟอีนมีส่วนในการยับยั้งการเกิดเซลล์ผิดปกติ และซอยขับของเสียออกจากร่างกาย ข้อดีอันหนึ่งเนาะ ซึ่งหลายคนก็มักว่ากินแล้วโอ้ยขยันขึ้น ออกแฮงได้ดีขึ้น ในคนไปเฮ็ดเวียกหนักๆจั่งซี้ก็มักกินกาแฟ พอมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียพี่น้อง ในคนที่แพ้กาแฟหรือว่าคนที่ดื่มหลายเกินไปนั้น อาจสิมีอาการหลายอย่าง เช่นว่ามีอาการกระสับกระส่าย มือสั่น ใจสั่น ปวดหัว เวียนหัว คลื่นไส้อาเจียน วิตกกังวล ชัก หมดสติอาจถึงตายได้ กระตุ้นให้น้ำย่อยหลั่งหลายขึ้น น้ำย่อยมีฤทธิ์เป็นกรดก็เฮ็ดให้เฮาเป็นโรคกระเพาะอาหาร โรคกรดไหลย้อน มีอาการแสบท้องปวดท้อง แสบร้อนทรวงอก ลำไส้แปรปรวนได้ หรือว่าร่างกายตื่นโตหลายโพด นอนก็นอนบ่หลับ หลับก็หลับบ่สนิท เลยเสียโอกาสในการฝันหวยเนาะพี่น้อง เราบ่ควรดื่มหลังบ่าย 3 โมงเด้อ เพราะว่าคาเฟอีนนั้นออกฤทธิ์โดนเดะค่ะ ประมาณ 6 ชั่วโมงพู้นเดะ ปัสสาวะบ่อย เพราะว่าในกาแฟนั้นมีสารขับปัสสาวะ แล้วเฮ็ดให้หัวใจเราบีบแรงขึ้น เร็วขึ้น เฮ็ดให้เรามีความดันโลหิตสูงขึ้น คันพี่น้องเราใส่น้ำตาล ใส่ครีมเทียม กะสิเป็นโรคอ้วนได้ หรือว่าเป็นเบาหวาน และไขมันในเลือดสูง บางคนก็ติดกาแฟ คันบ่ได้ดื่มก็โอ้ยหงุดหงิดเด้ คันดื่มแล้วก็มีความสุข ก็เลยต้องดื่มไปเรื่อยๆ ข้อควรระวัง คนเหล่านี้บ่ควรดื่ม เช่นหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร เพราะว่าคาเฟอีนนั้นสิดูดซึมผ่านทางสายรกและน้ำนมแม่ คนไข้ที่เป็นโรคเหน็บชาจากการขาดวิตามิน B1 คาเฟอีนสิไปขัดขวางการดูดซึมวิตามิน B ในคนไข้กระดูกพรุน คาเฟอีนสิไปขัดขวางการดูดซึมของแคลเซียม เฮ็ดให้กระดูกเฮาพรุนหลายขึ้น กาแฟมีทั้งประโยชน์ มีทั้งโทษ พี่น้องเฮาก็ควรดื่มในปริมาณเหมาะสมเด้อ ก็สิดีต่อสุขภาพ แต่ว่าคันหากว่าผู้ใดแพ้กาแฟก็บ่ควรดื่ม หรือว่าท่านมีโรคประจำตัว ถ้าสงสัยว่าสิดื่มกาแฟได้บ่ ควรปรึกษาหมอซะก่อน ด้วยความห่วงใยใส่ใจสุขภาพจากทางร้านประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม เฮายังมีคลิปที่น่าสนใจ ฝากท่านกดติดตามเพจและ YouTube ช่องประกายเภสัช หรือว่ามีปัญหาด้านสุขภาพปรึกษาปัญหาได้ที่เบอร์ 043-771325